อย่างน้อยขอไม่ฟาวอ่ะ ขอไม่ฟาวอ่ะ ขอลุ้นลุ้นลุ้น อย่า เอาดิ 15,000 15,000คูณ8โอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่อง นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Evolution Plus นะวันนี้ผมมากับเกม Blackjack สายฟ้านั่นเองฮะเนี่ยมาลุย Blackjack กันบ้างเล่นบาร์หลายคลิปแล้วเริ่มเบื่อนะครับก็เป็นเกมสายฟ้าเหมือนกันมีตัวคูณเหมือนกัน มันก็ Blackjack เหมือนกันนี่แหละก็คือ Blackjack แต่มีตัวคูณ แต่บอกก่อนว่าตงเกมนี้โหดจัดจัด ตงเกมนี้โหดจัดจัดดูค่าตงครับค่าบริการ 100% ตง 100% สมมุติว่าคุณลง 500 อย่างนี้คุณโดนตง 500 นะ <laughs> นี่นะผมลงไป 500 นะแต่โดนตงไป 500 ก็คือเสียฟรีๆไป 500 เลยเนี่ย มา อุ้ยหน้าเอ็ดว่ะหน้าเอ็ดสวยหลังคิงหลังแมปอู้ยแบ็คแจ็คแบ็คแจ็คครับแบ็คแจ็ค เอาเรื่องจะจัดหมายแรกก็แบ็คแจ็คเลย หมายแรกก็แบ็คแจ็คเลยเราได้คูณ6เลยครับ หมายแรกก็แบ็คแจ็คเลยเราได้คูณ6เลย ใส่ดีใส่ดีอย่างนี้ใส่ดีใส่สุดใส่สุด มา ลุ้นไม้หน้า ถ้าไม้หน้ามาสวยๆไอ้ถ้าไม้นี้มาสวยๆผมได้คูณ6นะ ถ้าไม้นี้มาสวยๆผมได้คูณ6นะ โอ้โห11แต้มพอได้ลุ้นได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่ฮะถ้าอย่างนี้ได้ลุ้นอยู่แต้มสวย7 8 9 7 8 9 7 8 9 10ยักษ์แหม่มคิงได้หมด8 9 10ยักษ์แหม่มคิง8 9 10ยักษ์แหม่มคิง8 9 10ยักษ์แหม่มคิง10โอ้โห21แต้มคูณ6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 ฮะ คูณ6โอ้โห3,500โอ้โหแล้วขึ้นไปคูณ8อีกโอ้โหเดือดเดือด เดือดเดือดคนดู มาดิ มาไป500ต่อ โอ้โหโคตรเดือดฮะโคตรเดือด โอ้โหเอาเขาไม่เล่าเอาเขาไม่เล่า มาดิ รอบนี้ขออีกสวยๆขอสวยๆรอบเนี้ย หน้า6โอเค12แต้มพอได้ลุ้น12แต้มพอได้ลุ้นอยู่12แต้มพอได้ลุ้นอยู่ 7 8 7 8 9ได้ไหมวะ7 8 9 เออ7 8 9 7 8 9 7 8 9ต้องมา7 8 9ต้องมา7 8 9โอ้โห3ต้องจั่วว่ะคนดู ต้องจั่วฮะ15อยู่ไม่ได้ ยอมถ้าฟาวก็คือยอมฟาวอะหน้าเขา10อะหน้าเจ้า10อะน่ากลัวชิบหาย คือ15แต้มมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วอะแบ็คแจ็คอะถ้าใครเคยเล่นน่าจะรู้นะ นี่ไงบัตเรียบร้อยโอ้โหคูณ8จบเลย ถ้าไม้นี้มาผมได้ถอนเลยนะเนี่ย เสียดายว่ะคนดู คนเรียกไพ่ยับยับเลยเนี่ยคนเรียกไพ่ยับยับเลย เรียกไพ่กันยับยับ โอ้โห เอ้ยทำไมเราไม่อยู่วะถ้าอยู่เราได้อะเนี่ย <laughs> ถ้าอยู่เราได้นะเนี่ยหรือเปล่าวะ เอ้ยเสียดาย มา ไปสัก750ไปสัก750ตงมันแพงว่ะโดนตงแบบเจ็บๆเลยอะ เอ้ยหลังเอ็ด ไม่หลังเอ็ดมาหน่อยวะ ขอแบ็คแจ็คสักหน่อยก็ไม่ได้เว้ย มาต้องจั่วครับ13แต้มไม่มีทางที่จะอยู่ได้ที่จะอยู่รอดในสังเวียนนี้ <laughs> บอกเลยโอ้โห16 16ยังคิดแล้วคิดอีกเลยแต่ยอมอ่ะต้องอยู่อ่ะค่าตกมันแพงไงคนดู ไม่อยากฟาวเสียตังค์ฟรีๆไงอย่างน้อยขอลุ้นก็ดี ขอลุ้นลักไก่อ่ะอย่างน้อยก็ได้ลักไก่ไป โอ้โห เฮ้ยเนี่ยแต้มน้อยมันก็อย่างนี้แหละคนดู มันสู้ไม่ค่อยได้ว่ะ แล้วเดือดไงแล้วเดือดไงไป 1,500 ไปไหมเนี่ย แล้วเดือดไงไม้เนี้ย มาถึงมันให้แบ็คแจ็คแล้วก่อนแล้วก็21แต้มราว2มันราว3ราว4มันเอาเรายับยับเลย11แต้มได้ลุ้นไอ้10แต้มได้ลุ้น2เท่าไปเลย มา ขอเหอะ10ยักษ์แหม่มคิง10ยักษ์แหม่มคิงเอ็ด10ยักษ์แหม่มคิงเอ็ดท่องไว้10ยักษ์แหม่มคิงเอ็ดพี่ขอเหอะน้องนะไม้เนี่ย เอ็ดมาสวย21แต้มเอาดี เอาดี6,000นี่ไง เอากับเขาไม่เล่าเอากับเขาไม่เล่า มาตานี้ไป 2,500 ตานี้ไป 2,500 โอ้โหโดนตง 2,500 โดนตง 2,500 เหมือนกันครับใส่ลงไป 2,500 โดนตง 2,500 มาแต่ขอลุ้นไม้นี้ช่วยชีวิต ขอลุ้นให้ไม้นี้ช่วยชีวิตได้โปรด ได้โปรดเลย โอ้แต้ม13โอ้ต้องจั่วครับคุณดูอยู่ไม่ได้แต่แบบโอกาสฟาวเยอะมาก โอกาสฟาวถือว่าเยอะ แต่ถ้าให้อยู่13แต้มผมก็ไม่อยู่อ่ะ6 7 8อ่ะ6 7 8 6 7 8 6 7 8 5ก็ยังดี5ก็ยังดี18ผมอยู่ฮะ18ก็อยู่แล้ว18ก็อยู่แล้วพอแล้ว อย่างน้อยขอไม่ฟาวอ่ะขอไม่ฟาวอ่ะ ขอลุ้นลุ้นลุ้น อย่า เอาดิ 15,000 15,000 คูณ8 15,000 15,000 คูณ8
15,000 15,000 คูณ 8
โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องคนดูเอาเรื่องจัดจัดนี่ไง โอ้โหคูณ8มาไม้นี้ผมไป500พอผมไป500พอ ยังไงกำไรผม10,000แล้วตอนนี้กำไรผม 11,000 น่ะ ถ้าเสียไม้เนี้ยยังไงกำไรผม 11,000 น่ะแต่ผมเล่นเอาตัวคูณก่อนไม้นี้19แต้ม โอเคอยู่เลย19แต้มผมอยู่เลย19แต้มผมอยู่เลย ลุ้นถ้าไม้นี้เข้าผมได้ 1,500 นะเพราะว่ามันมีติดคูณ3ไงเพราะว่าติดคูณ3ถ้าไม้นี้เข้าผมได้ 1,500 ยังไง ฟึบเรา19แต้มยืนนิ่งๆเลย19แต้มเรายืนนิ่งๆเลยลุ้นให้มันฟาวลุ้นให้มันฟาวลุ้นให้มันฟาวได้มาอีก 1,500 ได้มาอีก 1,500 โอ้โหแล้วได้คูณ4ต่อ แล้วได้คูณ4ต่อผมไปอีก500ผมไปอีก500 600ไป ตัดไว้ 17,000 600ครับมา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยโอ้โหช็อตคูณ8เอ้ยหน้าเอ็ดหลังคิงหลัง10โอเค โอเค โอเคประกันอะไรประกันอะไรไม่ประกันเขาก็น่านี่เหมือนกันคนดูเขาหน้าเอ็ดเหมือนกันแต่เราไม่ประกัน เราลุ้นสดเราลุ้นสดถ้าเสียก็เสียไม่เป็นไรยังไงกำไรเรากำไร 12,000 อ่ะตอนเนี้ย กำไรผม 12,000 อ่ะตอนเนี้ยถ้าเสียก็คือเสียไม่เป็นไรมาดิถ้าแบ็คแจ็คก็แบ็คแจ็คไม่เล่าน้องมีไงพี่แบ็คแจ็คน้องโทษทีเราขึ้นคูณ8อีกเอา โอ้โหเดือดเดือดผมบอกเลยเดือด ผมบอกเลยเดือด ไปครับ600พอ600พอไม้นี้ไป600พอ นะ ไม้นี้ไป600พอคนดู มา8ขอ2 4ยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ไป เบาๆ ไม้นี้ถ้าเสียผมไม่เสียดายฮะไม้นี้เสียผมไม่เสียดายแต่จะเสียดายอย่างเดียวตรงมันคูณ8นี่แหละถ้าได้นะ6ถ้าได้นี่600คูณ8อะลองคูณเข้าไปดิ แต่หน้าเขาคิงอะ หน้าเขาคิงแล้วไง เอ้ย เอ้ยต้องจั่วเพิ่มต้องจั่วเพิ่ม ขอแค่อย่าฟาวอะคนดูขอแค่อย่าฟาวตอนเนี้ย โอ้โหบอกเลยผมเตรียมถอนแล้วครับตอนนี้ผมเตรียมถอนแล้วผมแค่เล่นเอาตัวคูณเฉยๆเล่นเอาตัวคูณเฉยๆเพราะว่าผมได้คูณมานะ ฟาวว่ะคนดูเรียบร้อย โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันผมถอนแล้วนะครับผมกำไรเท่าไหร่เนี่ยกำไร 13,000กำไร 13,000ครับลอยตัวครับบอกเลยฮะเนียนเนียนเนียนกริบเนี่ยใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ขอบคุณที่รับชมครับ Thank you for watching.